คุณเคยเห็นฉากกระสุนโค้งใน Wanted ไหม กระสุนพุ่งอ้อมคน หลบสิ่งกีดขวาง และเจาะตรงเป้าหมายได้แม่นยำราวกับถูกเวทมนต์ ฉากนี้ทำให้หัวใจเต้นแรง และเกิดคำถามทันที ในโลกความจริง มนุษย์สามารถบังคับกระสุนให้โค้งตามใจได้จริงหรือ หมีน้อยอยากเล่าจะพาคุณไปวิเคราะห์ความเป็นจริง หากพูดถึงในหนัง ทุกอย่างดูเหมือนง่าย เพียงแค่ผู้ยิงหมุนแขนเป็นวง กระสุนก็โค้งตามเส้นทางที่ตั้งใจไว้ มันเหมือนมนุษย์สามารถบังคับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ แต่โลกแห่งความจริงไม่ได้ใจดีแบบนั้นนัก นักฟิสิกส์บอกว่ากระสุนสามารถโค้งได้ แต่โค้งได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น และต้องพึ่งพา Magnus Effect นั่นคือปรากฏการณ์ที่เกิดจากการหมุนของวัตถุในอากาศทำให้เกิดแรงเฉียงเล็กๆ บังคับทิศทางได้ แต่ไม่เกิน 1-2 องศาในระยะไกลมากๆ ลองคิดดูว่าหากเราต้องการให้มันโค้งแบบในหนัง จะต้องทำให้กระสุนหมุนเร็วกว่าเดิมหลายเท่า หรือใช้แรงลมมหาศาลพัดกระสุนด้านข้าง แน่นอนว่าแรงที่มากขนาดนั้นอาจทำให้กระสุนแตกกลางอากาศ หรือทำให้ปืนพัง คนยิงอาจบาดเจ็บก่อนกระสุนจะโค้งเสร็จเสียอีก นักวิจัยหลายคนพยายามพิสูจน์ทฤษฎีนี้อย่างจริงจัง ทั้งทีม Mythbusters ที่โด่งดังจากการทดสอบความเป็นไปได้ของฉากหนัง รวมถึงสไนเปอร์มืออาชีพจากโรงเรียนยิงปืนระดับสูง พวกเขาทดลองหลายวิธีตั้งแต่การหมุนแขน ยิงจากหลายมุม ปรับลำกล้องให้เหมาะสม ไปจนถึงการใช้กระสุนที่ออกแบบให้หมุนพิเศษ เพื่อเพิ่มแรงเฉียงจาก Magnus Effect ผลลัพธ์แทบไม่ต่างจากการยิงปกติ กระสุนสามารถโค้งได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น แค่ไม่กี่องศา พอให้เห็นว่าแรงบางอย่างกำลังทำงานอยู่ แต่ก็ยังห่างไกลจากความโค้งรอบสิ่งกีดขวางแบบในหนังอย่างชัดเจน ทีมวิจัยยังพบว่าแม้แต่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ในความเร็วลม ความหนาแน่นอากาศ หรือมุมยิงเพียงแค่ไม่กี่องศา ก็สามารถทำให้กระสุนเบี่ยงเบนออกไปจากเป้าหมายได้ทำให้การโค้งแบบตั้งใจนั้นแทบเป็นไปไม่ได้ แม้จะใช้เทคนิคสุดล้ำและอุปกรณ์ขั้นสูง ความจริงก็คือ กระสุนมีมวลและแรงเฉื่อยมากเกินกว่าที่มือมนุษย์ หรือแขนมนุษย์จะควบคุมให้มันโค้งได้อย่างอิสระ โลกแห่งฟิสิกส์ไม่อนุญาตให้มันทำตามจินตนาการในหนัง และนี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมกระสุนโค้งใน Wanted จึงยังคงเป็นเรื่องมหัศจรรย์เหนือกว่าความจริง ลองมองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ของปืน กระสุนตั้งแต่สมัยกลางก็ถูกออกแบบให้หมุนรอบตัวเองเพื่อรักษาเส้นทางตรงอยู่แล้ว เทคนิคนี้เรียกว่า rifling คือการทำลายแนวเกลียวภายในลำกล้องปืนทำให้กระสุนหมุนขณะออกจากลำกล้อง ส่งผลให้เสถียรภาพของกระสุนสูงขึ้น ลดการแกว่งหรือส่ายของกระสุนในอากาศ แนวคิดนี้ถูกพัฒนามานับร้อยปี เพราะมนุษย์ต้องการให้ปืนมีความแม่นยำสูงที่สุด การหมุนกระสุนทำให้มันรักษาเส้นทางตรง แม้จะมีแรงลมหรือแรงต้านจากอากาศมากระทำแต่ก็ไม่ได้ทำให้กระสุนโค้งแบบตั้งใจเหมือนในหนัง กระสุนถูกออกแบบเพื่อวิ่งตรงที่สุด เพราะนั่นคือสิ่งที่โลกต้องการเพื่อความปลอดภัยของผู้ยิงเอง ถ้ากระสุนสามารถเลี้ยวรอบสิ่งกีดขวางได้ง่าย ๆ ผู้ยิงเองอาจตกอยู่ในอันตราย นอกจากนี้ การออกแบบลำกล้องหมุนยังสะท้อนถึงความเข้าใจทางฟิสิกส์และวิศวกรรมของมนุษย์ในสมัยนั้น พวกเขาเข้าใจแรงเฉื่อย แรงต้านอากาศ และวิถีการบินของกระสุน จึงสร้างเทคโนโลยีที่ทำให้กระสุนเคลื่อนที่ตรงได้อย่างแม่นยำที่สุด แม้วันนี้เราจะจินตนาการถึงกระสุนโค้งราวกับเวทมนต์ แต่ในความจริงแล้ว กระสุนเองก็มีข้อจำกัดทางฟิสิกส์ที่มนุษย์ไม่สามารถละเมิดได้ ถ้าเราลองเปรียบเทียบกับสิ่งรอบตัว เช่น ลูกฟุตบอลเวลายิงฟรีคิก หรือลูกเบสบอลที่หมุนโค้งเข้าหาเป้าหมาย Magnus Effect ก็ทำงานเหมือนกัน แต่เนื่องจากกระสุนหนักกว่า และหมุนเร็วไม่มาก การโค้งจึงน้อยมาก ทำให้ไม่สามารถเลี้ยวรอบสิ่งกีดขวางได้ คอมพิวเตอร์ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ยังช่วยจำลองวิถีกระสุน หากปรับทุกค่าให้สมบูรณ์ไปแบบที่สุด กระสุนก็ยังไม่สามารถเลี้ยวแบบในหนังได้ ความจริงคือ มันเป็นไปไม่ได้ด้วยมือเปล่า แม้จะเป็นไปไม่ได้ในความเป็นจริง ภาพในหนังทำให้เราหลงใหล เราเชื่อว่า เทคนิคแบบนั้นมีอยู่จริง มนุษย์พยายามควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ มันเป็นมายากลที่ถูกออกแบบมาอย่างสวยงาม และเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนสงสัยและเรียนรู้ฟิสิกส์มากขึ้น ลองจินตนาการตาม ผู้ยิงกระสุนโค้งต้องคำนวณทุกอย่างล่วงหน้า ความเร็วลม อุณหภูมิ ความชื้น น้ำหนักกระสุน ความหนาแน่นอากาศ แรงเฉียงจาก Magnus Effect ทุกตัวแปรเหล่านี้มีผลต่อเส้นทาง แม้แต่เศษฝุ่นเล็กๆ ในอากาศก็สามารถเปลี่ยนเส้นทางกระสุนได้ นักวิทยาศาสตร์บางคนเสนอแนวทางถ้าอยากให้โค้งจริง เช่น ใช้สนามแม่เหล็กแรงสูง หรือทำกระสุนด้วยวัสดุพิเศษที่เปลี่ยนทิศทางตามคำสั่ง แต่ก็ยังไม่สามารถเลี้ยวรอบสิ่งกีดขวางแบบมนุษย์ในหนังได้ โลกแห่งความจริงเข้มงวดเกินกว่าจะปล่อยให้เราเล่นสนุกได้ง่าย ๆ สิ่งที่เหลือให้เราเรียนรู้คือความบันเทิงจากภาพยนตร์เป็นแรงบันดาลใจชั้นดี มันทำให้เราอยากเรียนรู้ว่ากระสุนทำงานอย่างไร แรงหมุน อากาศ และแรงลมมีผลต่อสิ่งที่เราควบคุมได้แค่ไหน และสุดท้าย เราก็เข้าใจว่าความเป็นไปไม่ได้ในหนัง เป็นสิ่งที่ทำให้คนดูตื่นเต้น แต่ในโลกความเป็นจริง ความเป็นไปไม่ได้เหล่านี้ ก็เป็นสิ่งที่ปกป้องเราไม่ให้บาดเจ็บ นอกจากนี้ เรื่องกระสุนโค้งยังเชื่อมโยงกับฟิสิกส์การบินของวัตถุ นักวิทยาศาสตร์ใช้ปรากฏการณ์นี้ในการออกแบบลูกบอลกีฬา เพื่อให้ลูกฟุตบอลหรือเบสบอลโค้งตามความตั้งใจ หรือแม้แต่โดรนบางรุ่นก็ใช้หลักการคล้ายๆกันในการปรับเส้นทางกลางอากาศ ดังนั้น แม้ฉากกระสุนโค้งจะเป็นเพียงจินตนาการในหนัง แต่มันสะท้อนถึงความอยากรู้อยากลองของมนุษย์ เป็นแรงบันดาลใจให้เราเรียนรู้ฟิสิกส์ ความเข้าใจเรื่องแรง หมุน อากาศ และแรงลมทำให้เราเข้าใจโลกมากขึ้น และทำให้ฉากนี้ยังคงอยู่ในความทรงจำของผู้ชมไปอีกนาน เป็นภาพจำที่สวยงาม ตื่นเต้น และแฝงความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่น่าทึ่งยิ่งนัก